โอเคฮะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันใน Don't Starve อีกแล้วนะครับเดี๋ยวใน part นี้เนี่ยผมตั้งใจว่าเราจะไปชาร์จคาถาที่แท่นชาร์จพระจันทร์นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปสำรวจบริเวณโซน Ancient Archive นะครับก็เป็นโซนหอสมุดไอในใต้ดินนั่นแหละนะครับที่เราว่าจะไปสำรวจกันแต่ก็เว้นไว้หลายวันแล้วนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาเจอกับบอสอีกหนึ่งตัวก่อนนะครับมันคือบอสแมลงวันจริงๆมันไม่ใช่บอสหรอกแต่มันมันก็เป็นบอสอะนะเนี่ยไอ้เจ้านี่นี่แหละนะครับเลือดแค่พันห้าเองก็มันจะ spawn มานะครับเพื่อที่จะมาก่อกวนพืชผักเราทำให้พืชผักเราเครียดนะครับแล้วก็จะสามารถ summon ลูกๆแมลงวันของมันออกมาได้นะครับมันจะ spawn ทุกๆยี่สิบวันนะในช่วงของการปลูกผักนะครับถ้าเรายังไม่เริ่มปลูกผักมันจะไม่ spawn นะเรียบร้อยครับ มัน ก็อย่างเงี้ยมันไม่ใช่บอสนะก็บอกอยู่ว่ามันไม่ใช่บอสนะส่วนลูกแมงวันที่ที่มัน spawn มาเนี่ยมันจะทำหน้าที่ทำให้ไปก่อกวนพืชผักเราส่วน ถ้ามีเนินดินอันไหนที่ยังไม่ได้ปลูกเนี่ยมันก็จะไปปลูกวัชพืชให้ครับกวนตีนปะล่ะโอเคพอฆ่ามันได้นะครับมันก็จะได้เป็นเจ้าแมลงวันผลไม้อันนี้มานะครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นแมลงวันผลไม้ที่น่ารักกันนะครับเป็นตัวดีนะข้อดีของมันก็คือมันจะให้ออร่าเพิ่มค่าสตินะครับ หกจุดสาม point ใช่ไหมแล้วนอกจากนั้นคือมันยังสามารถคุยกับพืชให้เราตลอดเวลาด้วยนะครับคือเวลาเราปลูกพืชปุ๊บเนี่ยไอตัวเนี้ยก็จะไปคุยคอยคุยกับพืชให้นะครับอันนี้เป็นตัวดีนะครับก็เอาวางไว้ใกล้ๆกับแปลงผักเดี๋ยวมันจะคอยดูแลพืชผลให้เราเองนะครับทีนี้พืชผักก็โตแล้วเดี๋ยวขอเวลาเก็บผักแป๊บหนึ่ง อันนี้พอเวลาเราเริ่มปลูกเมล็ดนะครับลงไปเนี่ยเจ้าแมลงวันน่ารักตัวนี้ก็จะมาคุยกับต้นพืชให้เราทีละต้นทีละต้นนะครับทำงานอย่างดีขยันขันแข็งดีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งม็อบที่มีประโยชน์นะครับก็ไอ้เจ้าตัวแมลงวันนี้มันตายได้นะครับเพราะนั้นก็ระวังระวังกันด้วยนะแต่ถ้ามันตายมันจะเกิดใหม่จากบอสแมลงวันตัวถัดไปนะครับก็คือต้องรอให้มีบอสแมลงวันมาก่อนนะถึงจะเกิดใหม่ได้นะครับมันจะ drop เป็นอันนี้เหมือนเดิมนะครับแต่ปกติก็ไม่ไม่น่าจะมีใครทำให้มันตายแล้วนะเวลาปลูกพืชเนี่ยพยายามปลูกพืชชนิดเดียวกันให้อยู่ใกล้กันเอาไว้นะครับเพราะว่าพืชเนี่ยการที่อยู่กับพืชที่อยู่เป็นประเภทเดียวกันเนี่ยหรือว่าเป็นพืชชนิดเดียวกันเนี่ยมันจะทำให้พืชไม่เครียดด้วยนะครับถ้าเกิดปลูกพืชชนิดเดียวกันห่างกันมากเนี่ยพืชมันจะพอคิดถึงครอบครัวอะไรประมาณนี้นะ ก็หลังจากนี้เราก็คงจะไม่ต้องใช้เครื่องดนตรีในการทำให้พืชไม่เครียดแล้วนะครับก็จะปล่อยให้เจ้าแมลงวันผลไม้น่ารักนี้ทำงานต่อไปนะครับส่วนพวกเมล็ดที่เหลือนะครับเอามาทำอะไรต่อนะครับก็สามารถเอาไปทำปุ๋ยได้เลยนะครับโดยจะเป็นของประเภทเปียกนะก็ในการเติมปุ๋ยนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องเติมแบบว่าแห้งสลับกับเปียกนะครับเราสามารถเติมแห้งสามอันและตามด้วยเปียกสามอันได้เลยนะครับมันก็จะผสมให้กันเองนะครับไม่ต้องมาเติมแห้งเปียกแห้งเปียกนะครับเสียเวลา ก็ถ้าถามว่าเราจะดูยังไงนะครับว่าอันไหนเป็นวัสดุชนิดแห้งวัสดุอันไหนเป็นวัสดุที่มันเป็นปุ๋ยเปียกนะครับก็ให้เราสังเกตจากสีตอนที่เราใส่ไปในถังนะครับถ้าเราใส่เป็นของแห้งลงไปนะครับล้วนเลยนะครับปุ๋ยในถังมันจะเป็นสีสีออกน้ำตาลนะครับน้ำตาลแบบเหมือนสีหญ้า หญ้าในสวรรค์หน้าครับแบบนั้นเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นของเปียกเยอะนะครับแบบใส่ของเปียกไปหมดเลยนะสีของปุ๋ยเนี่ยมันก็จะออกแบบเขียวๆค้ำๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราใส่แห้งกับเปียกสลับกันเนี่ยมันจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะครับมันก็จะเป็นสีเขียวแบบเนี้ยแบบแบบปุ๋ยเนี่ยเออก็ในส่วนของพวกวัสดุแห้งเปียกก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับก็อันไหนที่เน่าได้ส่วนมากมันจะเป็นของเปียกนะครับอันไหนที่ดูแล้วเป็นของแห้งก็เป็นของแห้งแหละเออเอาตามความ make sense เลยนั่นแหละแล้วก็ตอนนี้ผมก็ทำการสร้างตู้เย็นเพิ่มแล้วนะครับอีกสองหลังนะมาวางตรงกลางได้เลยคือการสร้างครัวแบบนี้เนี่ยมันมีประโยชน์เยอะครับประสิทธิผลได้ค่อนข้างดีนะดีกว่าการมาวางแบบหม้อสลับตู้เย็นหม้อสลับกับตู้เย็นอย่างนี้มันค่อนข้างไม่ค่อยได้ผลดีสักเท่าไหร่นะทำแบบนี้แหละดีสุดแล้วโอเคฮะทีนี้เรามาดูกันว่าสารเร่งโตเนี่ยมันครับมาได้จากอะไรบ้างครับคือปุ๋ยคอกเรารู้แล้วใช่ไหมว่ามาจากขี้ปุ๋ยหมักเราก็รู้แล้วก็มาจากของหมักเน่านะครับอะไรต่างๆแล้วก็ส่วนปุ๋ยเร่งโตเนี่ยมาจากอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยก็คือปลาเน่านะครับปลาเน่ามีสารเร่งโตนะครับทั้งปลาเน่าเล็กแล้วก็ปลาเน่าใหญ่เลยแล้วก็ยังมีในส่วนของปุ๋ยสาหร่ายนะครับก็เป็นปุ๋ยที่เราจะต้องหมักในโหลแก้วนะครับหมักทิ้งไว้ผมไม่แน่ใจว่ากี่วันนะประมาณ สามสี่ วันแล้วก็สามารถเอามาใช้ได้สิบครั้งนะครับหลังจากนั้นก็ต้องหมักใหม่ส่วนโหลที่หมักเนี่ยมันจะไม่หายไปนะครับวัสดุก็ใช้แค่สาหร่ายกับขี้เถ้านะไม่ได้ใช้อะไรยากมากนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือต้นต้นแยมนะครับก็เอาผลมะเดื่อมารวมกับเมือกของกอมเมอร์นะครับผลมะเดื่อหามาจากไหนนะครับนี่เลยนะครับผลมะเดื่อหามาจากต้นอโบนะครับที่อยู่กลางทะเลแบบนี้ซึ่งเราสามารถเอาต้นอโบมาปลูกที่บ้านได้นะครับแล้วต้นที่เราปลูกเนี่ยก็จะ drop ผลมะเดื่อเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเรื่องของการปลูกต้นอโบนะครับมันยังไม่จำเป็นในตอนนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามา craft เจ้าสารเร่งโตแบบง่ายที่สุดของเราเลยดีกว่านะครับ โอเคเมื่อ craft มาแล้วนะครับก็เราจะต้องทิ้งไว้รอให้มันเน่านะครับมันเป็นแบบการหมักนะซึ่งสามารถเอาไปให้บอสกบช่วยได้นะครับบอสกบมันมีความสามารถในการทำให้ของเน่าเสียได้นะครับแต่แค่จะหมักของแบบนี้ก็ไม่ต้องลงทุนถ่อไปถึงบอสกบหรอกนะครับอ่ะก็ทิ้งไว้นะครับหลังจากนี้สามวันมันถึงจะใช้งานได้นะครับสำหรับปุ๋ยเร่งโตนะส่วนปุ๋ยหมักก็นี่เลยฟาร์มแบบนี้นะครับจะได้ผลดีกว่าถามว่าทำไมเราจะต้องมาทำปุ๋ยหมักแบบนี้ด้วยนะครับทั้งที่อาหารเน่ามันก็ให้ค่าเป็นปุ๋ยหมักอยู่แล้วนะครับก็คือว่ามันได้ประโยชน์เยอะกว่านะครับมันได้ค่าปุ๋ยที่เยอะกว่ากันนั่นเองส่วนปุ๋ยคอกทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะว่ามาจากไหนก็มาจากขี้นั่นแหละนะครับก็ไม่ต้องหาอะไรมากนะครับหมูเนี่ยแหละครับเอาผักไปให้มันกินแป๊บเดียวก็ขี้ออกมาเต็มหมดนะครับ beefalo ก็ได้นะครับแต่ beefalo จะได้ช้าหน่อยเพราะมันขี้เป็นเวลาของมันแต่หมูนี่คือแดกปุ๊บขี้นะครับยิ่งเป็นหมูปีศาจนี่ยิ่งเร็วใหญ่เลยนะเพราะแม่งแดกอย่างเดียวไม่ได้สนใจอะไรเลยคือนิสัยของหมูปีศาจมันจะสนสนใจของกินมากกว่าศัตรูนะคือถ้ามีถ้ามีของกินอยู่ตรงหน้าระหว่างศัตรูกับของกินเนี่ยมันเลือกของกินมากกว่า แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของฟาร์มหมูอีกนิดนึงนะครับ คือถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เล่นวิโนนานะครับ สามารถใช้เป็นป้อมปืนลูกตาแทนได้นะครับ แต่ว่าจะต้องใช้เยอะหน่อยนะ ส่วนการมาฟาร์มหมูเนี่ยก็แนะนำมาฟาร์มในคืนจันทร์เต็มดวงจะคุ้มกว่านะครับ เพราะว่าพวกหมูมันจะการันตีการ drop ด้วยนะ โอเคครับ ในคืนนี้เป็นคืนจันทร์เต็มดวงนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะได้ใช้งานจริงของเจ้ากำแพงที่เราล้อมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาคาถาเรียกดวงดาวมาปักเลยนะกัน โอเค ทีนี้ก็รอตอนเป็นกลางคืนนะครับ เดี๋ยวมันจะเริ่มชาร์จพลังงานและ spawn พวกหมาป่ามานะครับ เอาละพิธีกรรมเริ่มแล้วครับ ส่องแสงขึ้นไปบนฟ้าแล้วครับ แล้วอย่างนี้ก็จะ spawn wave หมาป่าแล้วก็ werepig มานะครับ จะเห็นว่าทำหาอะไรไม่ได้นะครับ เข้ามาไม่ได้ เราก็แบบชิวๆอยู่ในนี้เลยแล้วกันนะ โอเค ก็ชาร์จเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ชาร์จเสร็จนะครับ พวกหมูแล้วก็หมาป่าพวกนี้จะกลายเป็นหินพระจันทร์นะครับ ก็ไอหมูพวกหมาป่าพวกนี้มันไม่ได้ตายนะครับ ถ้าเกิดเราเอามาชาร์จใหม่เดี๋ยวพวกหมูหมาป่าพวกนี้มันจะกลายร่างกลับมาเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในตอนนี้มันก็กลายเป็นหินไปแล้วนะครับ ส่วนไอ้เจ้าคทา อัญมณีสีรุ้งอันนี้นะครับ ก็ มีความสามารถเหมือนกับคทาเรียกดวงดาวครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ให้ออร่าความร้อนนะครับ แล้วมันก็ไม่ก่อให้เกิดไฟไหม้นั่นเอง แต่หลักๆเขาก็ไม่ค่อยใช้กันหรอกนะครับ เขาจะใช้เป็นออร่าให้ความร้อนมากกว่านะครับ เพราะมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้น เขาปกติเขาจะใช้กันแค่สู้บอสนะครับ ไม่ค่อยมีใครเปิดเล่นที่ฐานตัวเองสักเท่าไหร่นะ โอเค เมื่อได้อัญมณีสีรุ้งมาแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำนะครับ ก็คือการ ย้อนสภาพกลับนะครับ เอา gem กลับมานะครับ มันจะเป็น gem สีรุ้งนะครับ เป็นก้อนกลมๆเลย ซึ่งเราจะต้องใช้ในการเปิดใช้งาน Ancient Archive นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่สามารถที่จะเปิดใช้งานได้นะครับ โอเค มาย้อนสภาพ โอเคฮะ เมื่อได้อัญมณีสีรุ้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอย่างต่อไปที่ผมจะทำก็คือการไปโซน Ancient Archive เพื่อไปเอาของนะครับ ไปเอาบูปินของโบราณกันนะครับอ๋อ แล้วก็ผมลืมบอกไว้อีกอย่างนะครับ บอสเป็ดทำลายรูปปั้นไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นบอสบนดินมีแค่ badger ตัวเดียวที่ทำได้นะครับ ตัวอื่นจะทำลายรูปปั้นไม่ได้นะครับ เดียคงเดียคลอบก็ทำไม่ได้นะครับ ถ้าใครจะใช้วิธีนี้ล้อมป้อมปืนแล้วก็เอากำแพงล้อมรอบไว้นะครับ แล้วเอาป้อมปืนไว้ข้างในก็สามารถยืน เอ เอฟ เค บอสได้เลยนะครับ นี่บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าใครอยากจะทำผมเคยทำแล้วนะครับ ก็ดีเหมือนกันแต่ว่ามันค่อนข้างเปลืองนะ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึง biome ของถ้ำพระจันทร์กันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการขุดพวกคริสตัลไปเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลังจากนี้ biome เขตป่าพระจันทร์ถ้ำพระจันทร์เนี่ยจะไม่สงบอีกต่อไปนะครับ หลังจากที่เราเปิดใช้งาน Ancient Archive แล้ว มันจะเป็นเหมือนกับสงครามระหว่างสว่างกับความมืดนะครับ คือ monster เงากับไอ้ monster สีขาวๆเนี่ยมันจะตีกันครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนที่มันจะไม่สงบสุขนะครับ เราก็ควรจะมาขุดทรัพยากรกลับไปก่อน โอเคก็ขุดมาสักประมาณนี้พอแล้วก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะต้องเก็บ pickaxe ไปสำหรับขุดรูปปั้น Thulecite ที่อยู่ใน Ancient Archive ด้วยนะครับ เพราะว่าข้างในเนี่ยก็มีพวกรูปปั้นอยู่หลายอันส่วนไอ้เรื่องสงครามแสงกับสว่างตีกันอันนี้เราไม่ต้องห่วงนะครับ มันมันตีกันนะครับ มันไม่ได้ตีเรานะ เราสามารถมาฟาร์มได้เหมือนเดิมแหละ แต่อาจจะต้องระวังตัวนิดหน่อย เพราะว่าอาจจะมี monster เงามาเล่นเราได้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะ เราจะมี monster สีขาวคอยปกป้องเสมอนะครับ แต่ก็ห้ามพก item เงาไว้ในตัวอย่างเช่นกองเงาหรือดาบเงานะครับ ไม่งั้นเราก็จะโดนไอ้ตัวขาวเล่นงานเหมือนกัน แต่ตัวขาวมันทำ damage ใส่เราไม่ได้นะ อย่าลืม ก็วิธีการที่จะเปิดใช้งานโซน Ancient Archive นะครับ เราจะต้องเอา Iridescent Gem มาใส่ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องรับมือหลังจากนี้นะครับ นอกจากจะมี monster เงามาทำสงครามกันแล้ว ในนี้จะมีหุ่นยนต์อมตะอยู่นะครับ เป็นหุ่นยนต์ที่คอยปกป้องสถานที่แห่งนี้นะครับ มันเป็นอมตะนะครับ เราสามารถชนะได้นะครับ เราสามารถพังมันได้ แต่มันจะค่อยๆฟื้นฟูซ่อมแซมตัวเองแล้วกลับมาซัดหน้าเราเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเปิดเครื่องนะครับ เราควรเดินสำรวจและตีมันให้พังก่อน ส่วนไอ้เจ้าตัวที่ทุกคนเห็นมันกระดึบกระดึบอยู่นี้นะครับ มันคือมอดฝุ่นนะครับ มันก็เป็นมอดฝุ่นน่ะ คือเราจะต้องเอาขนมโบราณมาให้มันกินนะครับ หลังจากที่มันได้กินขนมโบราณเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำการตกแต่งรังของมันด้วยเศษ Thulecite ซึ่งเราก็สามารถมาขุดได้ เอาเป็นว่านี่คือจุดฟาร์ม Thulecite นะครับ แต่ บอกเลยว่า มันฟาร์มได้น้อยมากนะครับ ผมเลยถึงบอกว่า Thulecite เนี่ยเป็นหนึ่งในแร่ที่หายากมากๆนะครับ ส่วนไอ้พวกกำแพง Thulecite พวกนี้ก็สามารถทุบแล้วก็เก็บเศษ Thulecite มาได้เลยนะครับ คือทิ้งไว้ที่นี่มันไม่มีประโยชน์นะ เราเอากลับไปใช้งานเนี่ยมันถึงจะมีประโยชน์ ส่วนในที่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือน้ำพุแห่งปัญญานะครับ โดยในสถานที่แห่งนี้จะมีทั้งหมดสามแบบนะครับ จะมีสีฟ้า สีแดง และก็สีเหลืองนะครับ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยจะให้บลูพินไม่เหมือนกัน เราจะต้องทำภารกิจ ซึ่งภารกิจก็วนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก ซึ่งวิธีการที่จะเริ่มทำภารกิจจากเจ้าตัวรูปปั้นน้ำพุอันนี้นะครับ เราก็แค่ มากดใช้งานมันนะครับ ตอนที่เราใส่ Iridescent Gem แล้วนะครับ ตอนนี้คือมันยังใช้งานไม่ได้นะครับ อ่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ไอสิ่งที่เรียกว่าเก็บฝุ่นเนี่ย มันคือวัตถุดิบในการปรุงเป็นขนมโบราณนะครับ คือพอเราเอาไปปรุงที่หม้อแล้วนะครับ เราจะได้เป็นขนมโบราณมา ซึ่งก็เอาไปให้ไอตัวนั้นกินแหละตามที่ผมพูดไปนะครับ แล้วเราก็จะได้เป็นเศษ Thulecite นะครับส่วนตรงนี้นะครับ นี่คือจุดที่เราจะต้องมาทำภารกิจไขปริศนานะครับ ก็เราจะต้องไขปริศนายังไงนะครับ หลังจากที่เปิดเครื่องแล้วนะครับ เราก็ไปเอาน้ำพุแห่งปัญญานะครับ เราจะได้เป็นเศษก้อนกลมๆอะไรมาสักอย่างให้เอามาทิ้งไว้ที่นี่นะครับ แล้วเราก็จะเริ่มทำภารกิจได้เลย วิธีการไขปริศนานะครับ ก็คือเราจะต้องเหยียบแผ่นอันนี้ให้ถูกต้องนะครับ ถ้าถูกต้องมันจะเป็นไฟสีขาวๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเหยียบผิดมันจะเป็นไฟสีแดงให้เราเหยียบตำแหน่งหนึ่งนะครับ พอตำแหน่งหนึ่งถูกปุ๊บเราก็ไปเหยียบตำแหน่งสอง ถ้าพอตำแหน่งสองถูกปุ๊บเราก็ไปเหยียบตำแหน่งสามนะครับ ซึ่งมันก็จะสุ่มที่อยู่นะครับ เราจะต้องหาเอา ถ้าเราเหยียบผิดนะครับ เราจะต้องเริ่มอันที่หนึ่งใหม่นะครับ ไล่อันที่สองอันที่สามใหม่แบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไร แต่ว่าผม ผมจำไม่ค่อยได้นะครับผมเลยใช้ mod ช่วยจำนะแบบว่า mark จุดให้อะไรเงี้ยส่วนไอ้ที่ผมทุบไปมันคือหุ่นยนต์ที่คอยดูแลที่นี่นี่แหละนะครับก็คอยทุบไว้นะครับมันจะซ่อมแซมตัวเองได้นะเราก็ต้องคอยทุบมันไว้นะครับไม่อยากให้มันมายุ่งกวนใจระหว่างที่ทำภารกิจ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการสำรวจบริเวณ Ancient Archive จนทั่วแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็จะเริ่มทำการเปิดเครื่องกันแล้วนะครับ ไปใส่ไป ก็หลังจากที่เราเปิดใช้งานแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะมีแสงสว่างส่องพอให้เราไม่ถูกชาลีตีนะครับ ตลอดทั้งพื้นที่เลยนะครับ ซึ่งผมก็คาดว่าบริเวณแห่งนี้น่าจะเป็นแหล่งเก็บข้อมูลต่างๆสำคัญมากมายในอดีตนะครับของเผ่าพันธุ์ที่เคยครองพื้นที่แห่งนี้นะ โอเค หลังจากนั้นเราก็เริ่มมาทำการเก็บความรู้น้ำพุแห่งปัญญาได้เลยนะครับ ก็มากดคลิกที่มันนะ เดี๋ยวมันจะให้เป็นไอเทมก้อนกลมๆมา เราก็แค่เอาไปไขปริศนานะครับ เราสามารถเก็บพร้อมกันสามอันได้เลยนะครับ เพื่อที่จะไปทำพร้อมกันได้ แต่ต้องทำทีละอันนะ แล้วก็จากการที่ผมเดินสำรวจมาเนี่ย ผมเจอมอดฝุ่นเยอะมากนะครับนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่ายิ่งมีมอดฝุ่นเยอะเนี่ย เราก็จะเอาขนมโบราณมาให้พวกมันกินได้เยอะ และเราก็จะสามารถฟาร์ม Thulecite ได้เยอะนั่นเองนะครับ คือบาง world ผมเคยเล่นเนี่ย มอดฝุ่นมีรังเดียวนะครับ ผมจะบ้าตาย เราจะเอา Thulecite ที่ไหนมาใช้นะครับ โอเค และนี่ก็คือน้ำพุอันที่สองนะครับ บอกเลยว่าดูในนี้ตาดูไม่ออกเหมือนกันว่ามันสีอะไร มันออกแดงๆชมพูชมพูอะนะ โอ้ ไอตัวนี้มันฟื้นคืนชีพแล้ว เลือดมันเยอะนะ ผมจำ step สู้กับมันไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้สู้นะ มันจะมีท่าขวิดท่ากระโดด เดี๋ยวลองดู step มันอีกทีนะ มีขวิดแล้วก็จะกระโดด โอเคประมาณนี้ ถ้าเราอยู่ไกลมันจะกลิ้งได้นะ ผมจำได้ ท่าขวิดแล้วก็กระโดด อ่า หลังจากนี้ก็ตีฟรี ขวิด กระโดด ไอ้ท่าขวิดนี่หลบยากว่ะ เร็ว แต่ damage มันไม่ได้แรงอะไรนะ โอเค น้ำพุอันสุดท้าย ส่วนไอ้เจ้าประตูผนึกอันนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะครับ อันนี้คือผมไม่รู้จริงๆนะว่ามันใช้ทำอะไร โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการไขปริศนากันเลยนะครับ โอเค มาวิธีการนะครับก็คือทิ้งมันลงที่นี่แหละนะครับ แล้วปริศนาก็จะเริ่มทำงานนะครับ โอเค เราทีนี้เราก็จะต้องหาว่าอันไหนเป็นอันหนึ่งอันสองอันสามนะให้ครบนะครับ โอเค ตอนนี้เจออันที่หนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ อันนี้คือผมใช้ mod ช่วย mark ให้นะครับ ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ก็แล้วกันอะโอเค ไขปริศนาสำเร็จหนึ่งอันแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็นบูปินมาแล้วนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าบูปินอันไหนใช้ ไอ้เหี้ยหนีก่อน วิ่ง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  <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งตื่นมาพอดีเลย เดี๋ยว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 พึ่งนะ ผมโดนผมอาจจะตายนะ ต้องขึ้น beefalo ให้ได้อะตอนนี้ต้องล่อมันกัน มา มัวแต่พูด ลุยกัน ก็ผมจำไม่ได้นะครับว่าบุว่าน้ำพุอันไหนมัน drop เป็นบูปินอะไรนะครับ แต่สิ่งที่ผมได้มาอันแรกก็คือเครื่องตรวจจับดวงดาวนะครับ ไอ้เจ้าเครื่องนี้นะครับ มันจะเป็นเครื่องนำทาง เราไปหาแท่น Celestial อีกสองอันนะครับ ที่หลงเหลืออยู่บนโลกนะครับ มันจะมีหนึ่งอันที่อยู่บนพื้น แต่ว่าแยกเป็นสองส่วนนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่อยู่ที่ทะเลนะครับ ที่อยู่กับบอสปูนั่นเอง ส่วนเจ้าเครื่องนี้นะครับ หลังจากที่ใช้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราหาทั้งสามอันเจอแล้วนะครับ หลังจากที่ใช้ปุ๊บ มันจะกลายเป็นเครื่องที่คอยส่องแสงให้เราตลอดเวลานะครับ เป็นแสงสว่างไม่มีจำกัดนั่นเอง ซึ่งเจ้าเครื่องนี้ก็สามารถใช้งานได้สิบครั้งนะผม เราสามารถที่จะทุบมันแล้วก็มาคราฟใหม่ก่อนที่จะพังได้นะ โอเค ได้มาแล้วอันที่สองนะครับ ก็เจ้าบูปินอันที่สองนี้ก็คือเครื่องที่เอาไว้คราฟพื้นนั่นเอง คือเครื่องที่เอาไว้คราฟพื้นนะครับ จะเป็นพื้นหญ้าพื้นหินพื้นทรายอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถคราฟได้หมดเลย คือเป็นพื้นที่มีอยู่บนโลกอะไรพวกนี้นะครับ โอเค และอันสุดท้ายนะครับ บูปินอันที่สามของเรานะครับ นั่นก็คือบูปินคราฟขนมนั่นเอง มันก็จะปลดล็อกการคราฟเจ้าวัตถุดิบนะครับในการคราฟขนมโบราณที่เอามาให้เจ้ามอดฝุ่นกินนะครับ ก็เอาไว้สำหรับการฟาร์ม Thulecite นะครับ ก็ส่วนผสมก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ แค่เกลือแล้วก็ niter แล้วก็หินอีกสองก้อนนะครับ ก็เอามาให้มอดฝุ่นกินนะ หลังจากนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วที่นี่นะครับ หลังจากนี้ก็คงจะมาแค่มาฟาร์ม Thulecite นะครับ กับพวกรูปปั้นพวกนี้แล้วก็มาเอาอาหารมาให้มอดฝุ่นกินแค่นั้นนะครับ อ่ะ เราก็จะเห็นว่ามีไอ้แท่นแบบนี้ครับโผล่ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นจุด spawn ของ monster เงานะครับ มันจะ spawn ออกมาตีกับ monster สีขาวตลอดเวลาเลยนะครับ ก็เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ไม่ใช่ธุระของเรา โอเคฮะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงเจ้าเมนูอันนี้กันนะครับ ก็ใส่เป็นเก็บฝุ่นนะครับหนึ่งชิ้น ส่วนที่เหลือจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นกิ่งไม้ก็ได้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ทำไว้เยอะๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไป Ancient Archive เพื่อเอาไปให้มอดฝุ่นกินทีเดียวเลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องพกไปกระปิบกระปอยนะครับ เอาไว้เยอะๆเลยค่อยไปให้มันทีเดียวเนาะ โอ้โห แล้วก็ดูเหมือนว่าการปลูกส่งๆของเราเนี่ยจะทำให้เป็นพืชผลยักษ์นะฮะ นี่ปลูกส่งๆจริงวะเนี่ย <laughs> มันดันเป็นพืชผลยักษ์เฉยเลยเนี่ย นี่ปลูกแบบส่งๆเนี่ย ก็หน้านี้หน้าร้อนแล้วนะครับ พืชพวกนี้ก็เราไม่ควรจะปลูกแล้วนะ เพราะว่าไอ้พืชพวกนี้ปลูกหน้าอื่นนะพอได้ครับ มันจะผิดฤดูบ้างก็พอได้ แต่ถ้ามาปลูกหน้าร้อนนี่อย่าเลยครับ ได้ผลช้าชิบเป่งเลย ไปปลูก dragon fruit ดีกว่านะครับ dragon fire dragon fruit นะไอ้พืชมหาเทพนะฮะ คือไอ้ dragon fruit เนี่ยมันเป็นผักที่เทพที่สุดในเกมนี้นะครับ คือแม่งโดนไฟเผาก็ไม่เป็นไรนะครับ แถมเป็นเมนูเพิ่มเลือดที่เยอะมากๆด้วย ก็พวกผักพวกนี้นะครับที่เน่าไปเนี่ย จริงๆมันสามารถกลับมาเป็นผักชนิดเดิมได้นะครับ เราต้องรอมันให้มันกลับมาเป็นผักชนิดเดิมใหม่นะ มันก็จะเริ่มโตใหม่นะ แต่ก็มีโอกาสที่มันจะกลายเป็นวัชพืชเหมือนกันนะครับ ก็คิดดูเอาแล้วกันว่าจะปล่อยไว้หรือจะเก็บนะครับ ถ้าขี้เกียจแบบผมก็ปล่อยไว้นะครับ แต่ถ้าใครขยันก็เก็บไปเลยนะครับ ก็ไอ้พวกพืชผลยักษ์พวกนี้นะครับ เราสามารถแบกไปชั่งกิโลได้นะครับ เพื่อจะมาดูน้ำหนักว่าน้ำหนักเท่าไหร่เอาไว้ขิงนะฮะได้นะครับ ถ้าใครมีเพื่อนก็เอาไปขิงเพื่อนได้นะ ก็พวกพืชผลยักษ์นี้ก็สามารถเน่าได้นะครับ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้วนะ ถ้าเราไม่อยากให้มันเน่านะครับ มีอยู่สองทางนะครับ ทางแรกก็คือเอามันไปวางไว้บนตาชั่งนะครับ ตอนที่มันอยู่บนตาชั่งมันจะไม่มีวันเน่านะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือคราฟเป็นก้อนขี้ผึ้งแล้วก็มาพอกนะครับ ก็เหมือนกับการทำกระดาษขี้ผึ้งเคลือบมันนั่นแหละนะครับ ช่วงนี้มันก็เป็นหน้าร้อนนะนะ ผมเลยทำอะไรไม่ค่อยได้มากนะครับ ออกจากฐานไม่ค่อยได้นะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยเป็นช่วงที่ใช้ชีวิตลำบากค่อนข้างมากนะครับ หลักๆเลยช่วงหน้าร้อนที่ผมไม่ได้อัดให้ดูเนี่ย คือผมจะวนอยู่กับแค่การขุดหิน เก็บหินนะครับ ต้นหินอ่อนเนี่ย อยู่แค่นี้แหละครับ ตกปลานะครับ แค่นี้แหละ ที่เหลือก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับ ในช่วงหน้าร้อนผมเลยจะไม่ค่อยได้อัดคลิปในช่วงนี้เท่าไหร่นะ ถ้าใครสังเกตดูก็จะมีฝนหนาว ใบไม้ร่วง ใบไม้ผลิแค่นั้นแหละนะครับ ก็ในส่วนของการตกปลาทะเลนะครับ อันนี้ผมไปลองตกมาแล้วนะครับ มันก็จะมีแค่ ทุ่นแล้วก็เหยื่อนะครับ ทุ่นเนี่ยสามารถ แบบทุเรศทุเรศเลยก็คือใส่เป็นกิ่งไม้ได้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ หรือใครจะคราฟ จากไอ้เจ้าเครื่องอันนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งผมยังไม่มีเลยนะ ยังไม่ได้คราฟ คือผมไม่ก็อย่างที่ผมบอกไปแหละว่าผมไม่ค่อยได้ชอบตกปลาเท่าไหร่นะ แต่ก็นานๆตกทีก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่เป็นเหยื่อ เหยื่อนี่ก็จะเป็นเหยื่ออะไรก็ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะตกปลาอะไรด้วยนะครับ เราควรจะ ใส่เหยื่อให้มันตรงต่อความต้องการของปลาของเรานะครับ เนี่ยของเน่าก็ใส่เป็นเหยื่อได้นะครับ ก็วิธีการตกก็โยนไปตรงบริเวณที่มีฝูงปลาแบบนี้นะฮะ ปลามันก็จะเริ่มมาแบบว่าสนใจนะครับ ก็รอมันกินเบ็ดแค่นั้นแค่นั้นเองนะอ่ะทีนี้ปลามันก็จะพยายามว่ายออกห่างจากเรานะครับ หลังจากนี้ตอนนี้เราต้องปล่อยนะ เพราะว่าพอปลามันว่ายกลับมาเนี่ยเราจะต้องดึงนะครับ เสร็จแล้วก็พอมันได้ระยะที่เราสามารถอันนี้ได้แล้วนะครับ เราก็แค่จับมันขึ้นมานะครับ แค่นั้นเอง ส่วนเหยื่อประเภทที่เป็นเหยื่อที่เป็นอาหารนะครับ มันก็จะหายไปทันทีหลังจากที่เราตกได้นะครับ ส่วนเหยื่อที่เป็นเหยื่อที่เราค้ามาถาวรอันนี้มันจะไม่หายไปนะครับ เว้นแต่ว่าเราทำสายเอ็นขาดนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ระบบตกปลามันก็เหมือนกับตกปลาเกมเกมอื่นนะครับ คอยดึงคอยยื้อแค่นั้นเอง เอาจริงๆ คือในตอนนี้ผมมีของมากพอที่จะตีบอสหลายๆตัวแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าที่ผมไม่ได้พาไปตีเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าผมอยากจะไปทดลองวิธีที่ดีที่สุดในการสู้กับพวกมันก่อน คือผมจะมีเซิร์ฟแยกอีกเซิร์ฟหนึ่งเอาไว้สำหรับการทดลองอะไรพวกนี้นะครับ จริงๆเมื่อก่อนมันก็เป็นเซิร์ฟที่ผมเล่นเป็นเซิร์ฟหลักนั่นแหละ หลังจากที่มาอัดคลิปแล้วก็กลายเป็นเซิร์ฟทดลองไปแล้วนะครับ โอ้โอเค หินอ่อนโตพอดีเลยนะครับ ในช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรทำพอดีเลยนะ คือมันเป็นหน้าร้อนนะครับ ไม่เลยไม่รู้จะพาไปทำอะไรนะ ดังนั้นเดี๋ยวขอเวลาเก็บหินอ่อนสักพักใหญ่ๆเลยแหละนะครับ โอเค ไหนๆก็ไม่มีอะไรจะทำแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาหาเรื่องท้าตีท้าต่อยกับบอส Antlion กันสักหน่อยดีกว่านะครับ จริงๆก็คือไม่ได้ทำไปโดยที่ไม่มีเหตุผลนะ ก็คือรำคาญมันสร้างหลุมนะครับ เดี๋ยวมันจะชอบพังบ้านเรานะครับ ก็เลยมาจัดการทิ้งๆไปซะเลยนะ ก็เราสามารถสร้างป้อมปืนล้อมมันเลยก็ได้นะครับ สามารถป้อมปืน สามารถสร้างป้อมปืนได้เยอะกว่านี้นะ เพื่อความได้เปรียบ แต่ว่าแค่นี้ก็พอนะครับ บอสตัวนี้มันไม่ได้สู้ยากนะครับ อ่ะ เอาไป เปิดฉากสู้ เรียบร้อย ก็ไม่มีอะไรยากมากนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็สำหรับ Don't Starve Together ใน part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย